สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำมันดารินเค้กกันค่ะ ส่วนผสมนั้นก็มีน้ำตาล แป้ง อันนี้คือ วานิลา น้ำร้อน 4 ช้อนโต๊ะ เบกกิ้งพาวเดอร์ ไข่ แล้วก็วานิลา sugar ก่อนอื่นเลยค่ะ เราก็จะ ตีน้ำตาล กับ ไข่ ใช้เครื่องตีแบบมือถืออย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆดี โอเคค่ะ แล้วก็ใส่น้ำร้อน ลงไปเลย ค่ะ แล้วก็ตีจนน้ำตาลเขาละลายหมดแล้วค่ะ แล้ว เราก็จะมา ใส่ แป้งกับเบกกิ้งพาวเดอร์ค่ะ เราจะร่อนเขา ด้วยตัวนี้นะคะ ร่อนเขาก่อนค่ะ เพราะว่าจะได้เป็นเนื้อ ครีมที่เนื้อเค้กที่ละเอียด โอเคค่ะ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่ตัวนี้ค่ะ คนเขาให้เข้ากัน ค่ะ แล้วเราก็ใส่ตัวกลิ่นวานิลาลงไปค่ะ เราก็จะใช้เครื่องตีนี่แหละค่ะ ตีเข้าอีกสักประมาณ1นาทีค่ะ เพื่อให้แป้งเขาได้เข้ากันกับเนื้อครีมไข่ที่เราตีไว้ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเทใส่ใน ฟอร์มตัวนี้ตัวเดิมค่ะ ค่ะ เราก็จะเอาไปอบไว้ที่อุณหภูมิ 180 องศาประมาณ 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเรามาดูกันค่ะ ค่ะ ขณะที่เรารอเค้กเราอยู่ค่ะ เราก็จะมาทำไส้มานาลีนกันค่ะ ส่วนผสมก็มี มานาลีน 175 กรัม แล้วก็น้ำเปล่า น้ำตาล 50 กรัม น้ำส้ม 100 มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็แผ่นเจลาติน่า 3 แผ่น ส่วนมานาลีนนั้นอ้อมใช้จากกระป๋องตัวนี้นะคะ เป็นสำเร็จรูป คือ rice sugar เราก็ใช้ง่ายๆเลยค่ะ ใครชอบมากก็ใช้2กระป๋องก็ได้ค่ะ แล้วก็จะแช่แผ่น เจลาติน่าใส่น้ำอย่างนี้ค่ะ แช่เขาให้เขาอ่อนตัวลงค่ะ แล้วเราก็จะนำน้ำส้มตัวนี้กับน้ำตาลไปต้มคลุกเคล้าด้วยกันค่ะ หม้อที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ใส่ ส้มตัวนี้ลงไป แล้วก็ น้ำตาลลงไปเลยค่ะ เราก็จะให้เขา เดือดพอเหมาะค่ะพอที่น้ำตาลละลายแล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็ยกออกค่ะ ค่ะนี่ก็คือน้ำส้มกับน้ำตาลที่เราเตรียมไว้ค่ะ พออุ่นตัวสักพักนึงแล้วก็ใส่แผ่นเจลติน่าที่เราแช่ไว้ ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ คนเขานิดนึง ค่ะ พอเขาเย็นตัวพักสัก พักหนึ่งเราก็จะ เทใส่กับตัวมานาลินที่เราเตรียมไว้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะตอนนี้เค้กเราก็สุกแล้วค่ะ เราก็จะ แกะเขาออก จากฟอร์มแล้วก็แกะแผ่น ตรงนี้ออกค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็จะ ให้เขาเย็นพักตัวสักพักหนึ่งเย็นตัวลงสักพักหนึ่งเรา ก็จะมาตัด แบ่งเค้กกันค่ะ ส่วนตัว ไส้ครีมตัวนี้เราก็ได้เทใส่ รวมกันกับ มานาลีนหรือว่า ส้มของเราแล้วค่ะแล้วก็จะมีลักษณะอย่างนี้ ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ได้ตัด เค้กเราเป็น3ส่วน ลักษณะเค้กก็เป็นอย่างนี้ค่ะสวยนุ่มๆเป็นกลิ่นวานิลาค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะใส่ตัว ครีม ไม่ใช่สีไส้ มันดารินที่เราทำไว้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ชั้นต่อไปลงไปเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเย็นตัวลงสักพักหนึ่งแล้วก็มาทำชั้นต่อไปเลยค่ะ ค่ะ สำหรับชั้นนี้อ้อมก็จะใส่ buttercream ลงไปค่ะ อันนี้ครีมที่เราได้ทำไว้แล้วค่ะ ก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบเป็น มูสช็อกโกแลตมูสหรือว่าเป็น แยมอะไรก็ตามที่ชอบก็ใส่ลงไปได้ค่ะ แล้วก็ปิด ชั้นสุดท้ายลงไปเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็แกะฟอร์มตัวนี้ออก ปึ๊บ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้ครีม buttercream ตัวนี้ละค่ะ ตกแต่งเขาให้เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็จะประดับด้วยผลไม้ที่เราชอบลงไป หรือว่าลวดลายอะไรที่เราต้องการลงไป โอเคค่ะ <laughs> เดี๋ยวขอไปตกแต่งหน้าเค้กก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ตกแต่งหน้าเค้กเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือมานาลินเค้กค่ะ ใช้ buttercream แล้วก็ใช้เป็นเกล็ดช็อกโกแลตโรยขอบ แล้วก็ตกแต่งด้วย มานาลินหรือว่าส้ม ไว้ด้านหน้าค่ะ ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ